จากร่มกล้องเหรอ เฮ้ย ปกติทุกอาทิตย์ใช่ไหมอาจจะไป เอส จี คือจริงๆวันนี้ตอนแรกว่าจะไป เอส จี แหละแต่ว่า โคตรขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมากก็เลยแบบเออวันนี้ปีนบนบอร์ดที่บ้านก็ได้วะปกติอาจจะปีนบนบอร์ดแค่อาทิตย์ละสองวันเพราะว่าเพื่อ save นิ้ววันนี้ ไม่ไป เอส จี ก็ปีนบนบอร์ดที่บ้านแต่ว่าก็คงไม่ได้ปั้น project ก็คงปีนแบบพวกแบบ บี สาม ไม่ง่ายธรรมดาพวกเนี้ยแต่ปีนอาจจะเน้นจำนวนแล้วกัน ไหนๆก็อยู่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะ ยืดด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะพอดีมีคนใน เพจคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นอาร์ตยืดเดี๋ยวอาจจะยืดให้ดูว่าก่อนปีนปกติอาร์ตยืดอะไรนะ แล้วก็ ปกติอาร์ตเป็นคนพันนิ้วอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ตามมาอาร์ตพันนิ้วใช่ป่ะเดี๋ยวอาจจะพันนิ้วสอนพันนิ้วให้ดูด้วยไหนๆก็ทำแล้ว แล้วก็จริงๆมีคนในเพจคนนึงเนี่ยอยากเห็นในกระเป๋าอาร์ตเหมือนกัน เดี๋ยวอาร์ตเปิดให้ดูเลยเอาวันนี้เอาครบจบคลิปเดียว แต่ผมไม่ได้ถ่ายตรงปีนมากเท่าไหร่นะอาจจะแบบตัดๆให้ดูแต่ว่า นั่นแหละ ก็เดี๋ยวก่อนอาร์ตยืดอาจจะให้ดู ลูกสาว คืออาร์ตอยู่ข้างนอกคือช่วงนี้มันเริ่มฝนตกแล้วมันร้อนมากใช่ป่ะแต่ว่าลูกสาวอาร์ตก็คือ อยู่ในห้องแอร์ มิกิทำอะไรอยู่คะ นอนห้องแอร์สบายๆใช่ไหมพ่อไม่ได้ไปไหนมิกิพ่ออยู่บ้านนี่แหละ พ่อถ่ายคลิปเฉยๆใช่ไหมหนูก็นอนไปเถอะไม่เป็นไรอย่าไปอยู่ข้างนอกเลยร้อนมากข้างนอกอะ ใช่ไหม เฮ้ เดี๋ยวมายืดกัน แล้วเดี๋ยว ค่อยไปลุยกัน ได้ยินเสียงมิกิเดินมา นอนอยู่ที่หน้าประตู โอเค มุมก็พอได้อยู่แหละ โอเคปกติจริงๆอ่ะพอก่อนปีนทุกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ยิมอาจจะต้องยืดก่อน ซึ่งปกติอาจจะยืดแล้วก็จะมีคล้ายๆเป็น เหมือนวอร์มอัพร่างกายก่อนปีนจริงแล้วก็มีแบบคล้ายๆนะวอร์มนิ้วด้วยอะไรพวกนี้ แล้วก็จะพันนิ้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวยืดกันปกติก็ยืดนี้เลย เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เจ็บจอวะนี่ ยืดขา hamstring ทั้งสองข้างปกติเวลาคนนั่งทำงานเยอะมันก็จะตึงอยู่แล้วแหละ ไม่มีอะไรเลยยืดโอ้ตึงมาก โอ้ เราก็ยืดสองข้างแบบนี้ แต่ยืดทีละข้างก็จะยืดนั่ง นั่งท่าแพนเค้กนะ แล้วก็ยืด โอ้โหตึงมาก จริงๆหลักๆเราเวลาเรายืดท่าพวกนี้เราพยายามเฟกปลายเท้าไว้แค่นั้นเอง เพราะถ้าเกิดเราทำปลายเท้าไปอย่างนี้มัน มันไม่ได้ยืด hamstring อ่ะแต่การที่เราเฟกปลายเท้าขึ้นมามันคือการได้ยืด hamstring โอ้ตึงมากอะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นท่า butterfly โอ้โหตึง ท่า butterfly มันก็ช่วยเปิดพวกเนี่ยพวก hip มันเป็น hip opener นะ มันก็จะช่วย นี่ก็ตึงมากเหมือนกัน โอ้ นั่งทำงานเยอะไปหน่อยไง ส่วนใครที่แบบนั่งนานๆแล้วปวดหลังอ่ะบางทีการที่เรายืด hamstring อย่างเดียวมันไม่ช่วยนะเราก็แบบ ทำท่าพวก twist ด้วยก็ดีนะ ท่าพวกนี้ก็จะช่วยให้ ให้ไออาการปวดหลังดีขึ้น ต่อไปก็เป็นข้อมือข้อมือก็สำคัญเราเป็นนักปีนผาเนี่ย ข้อมือต้องมีความ flexibility อะใช่ ก็คืออันนี้มันแล้วแต่ flexibility ของคนเลยนะก่อนอื่นก็คืออย่างอาร์ตเจอคนที่ข้อมือจะบอก flexibility ไหมไม่รู้เหมือนกัน ก็คืออาร์ตก็คว่ำมือลงใช่ไหมเอาข้อมือตรงนี้มาวางบน mat ใครมี mat จะดีมากไม่ได้วางพื้นมันพื้นเจ็บ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยท่าเนี่ยเขาเรียกอะไรนะหัน สันมือออก บางคนสมมติตึงมากเงี้ยก็ โน้มตัวมาข้างหน้าหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นอย่างนี้บางคนจะเป็นอย่างนี้นึกออกปะถ้าเกิดข้อมือตึงมาก แล้วก็ไอ้ก็จะยืดไหล่คือไหล่ไอ้เคยบาดเจ็บมาก่อนไม่รู้มีใครรู้หรือเปล่าแต่ไอ้เคยบาดเจ็บไหล่มาทั้งสองข้างตอนนั้นเจ็บหนักมาก เอ่อไอ้ก็จะยืดไหล่เหมือนกันโดยไอ้ก็จะใช้ท่าที่เป็นประสานมือไปข้างหลังอย่างเงี้ยประสานมืออย่างเงี้ยนะไปข้างหลังแล้วก็ดันหน้าอกมาข้างหน้า เหมือนลูกอยากออกเลยแป๊บนึงนะ อยากออกอะคะ ร้อนนะพ่อบอกไปก่อนเลยนะร้อน จากร่มกล้องเหรอ ใช่ไหม โอ้ยตัวเย็นเลยค่ะนี้เอ้ย ลงไปข้างล่างก่อนไหม ลงไปข้างล่างก่อนไหม แล้วก็จะยืดไหล่ด้านข้างทั้งนี้ด้วยก็คือเอาต้นแขนเนี่ยมาไว้ตรงข้อศอก ถ้าทำท่านี้สองข้างเหมือนกัน เอ๊ะ เฮ้ย มิกกี้ กลัวพ่อหนีอ่ะมิกกี้ไม่หนี พ่อไม่หนีอยู่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขาไปเดินมิกกี้ เป็นไรคะนั่งยิ้มนวลทำไมอ่ะ ไม่ร้อนเหรอห้องนั้นอ่ะ เสร็จแล้วใช่ป่ะ เขาก็จะมีท่ายืดพับตัวแต่ว่าอาจจะยืนนะแต่ว่าเออช่างมันก็มัน เขาจะทำท่านี้ด้วย แล้วก็ยืดนี่ ไม่คะ ใครแตะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หลักๆมันคือแค่ ยืดร่างกายแหละ เดี๋ยว มันจะมีท่าที่อาร์ตวอร์มเพิ่มนอกจากยืดแล้วมันจะมีอีกเดี๋ยวให้ดูกัน เป็นมุมบ้าง ท่านี้ยืดเอ่อเขาเรียกอะไรยืด สะโพกเหมือนกัน low lunge ป่ะแต่ว่าอาจจะเอามือสอดอย่างนี้แล้วก็โยกโยกสะโพกเนี่ย จริงๆอ่ะการยืดเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะแนะนำให้ทุกคนทำก่อนปีน แล้วก็ไม่ใช่ทำแบบแป๊บๆด้วย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะ โยกซ้ายโยกขวาสักสิบทีก็ได้ แล้วก็ก็จะหมุน หลักๆคือแค่วอร์มแหละ สะโพกด้าน ซ้ายเนี่ยจะ ยืดกว่า สงสัยนั่งขวาเออไม่ใช่นั่งไขว่ห้างเยอะมั้ง <laughs> ก็เลยยืดกว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้า แล้วก็หมุน ท่าต่อไปมันคือการยืดสะโพกอันนี้อากิโยสอนมาแล้วก็เอามาใช้เหมือนกันก็คือการ คล้ายๆนั่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราเปิดสะโพกของเราออกอย่างนี้ เอาปลายเท้าแตะกันเห็นไหม เราก็ถอยไปด้านหลังนี่ อาจจะทำสี่สิบอ่ะ เราก็จะทำท่าฟร็อก ยืดไปด้วย อันต่อไปที่อาทำก็คือการอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็อย่างเงี้ย ทำท่าเนี้ย วอร์มหลังเรียกว่าวอร์มหลังทำสี่สิบเหมือนกัน อาจจะเตะ จะเตะโดน อ่ะ สิบก็พอ ใช่ไหมกี่ ไม่ร้อนเหรอห้องนั้นอะหืม เท่าไหร่เมื่อกี้หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ โอเคก็ประมาณนี้แหละไอ้วอร์มประมาณนี้มีท่าไหนปะลืมท่าไหนไปเนี่ยบางทีชอบลืมไปนะ จริงๆมันมีอีกท่าหนึ่งที่อาร์ตทำบ้างไม่ทำบ้างอยู่ที่ว่าเราตึงแค่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูมันคือการ ไม่รู้มันเรียกชื่อท่าอะไรแต่อาจจะทำบ้างเดี๋ยวทำให้ดู มันคือแบบนี้ คือเรายืนใช่ไหม แล้วเราก็ นั่งลงไป เห็นไหม เราก็พับเข่าลงมา แบบนี้ แล้วก็ลุกกลับขึ้นมาโอ้ยนี่ตึงนะเนี่ยวันนี้ มานั่งอีกข้างหนึ่ง ลงมาพับเข่าใช่ไหม แล้วก็ อืม แต่ว่าวันนี้โอ้ตึงตึงตึงโอ้ ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่อาร์ตทำแต่ว่าอาร์ตไม่ได้ทำทุกครั้งบางทีถ้าเกิดอาร์ตเดินเยอะๆจำได้ตอนที่อาร์ตไปที่ญี่ปุ่นเมื่อตอนปลายปีที่แล้วอ่ะปลายปีปะวะ ใช่ปลายปีที่แล้วอาร์ตทำตอนที่อาร์ตไป วอร์มที่ยิมเพราะว่ามันเดินเยอะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาร์ตจะวอร์มนิ้วแล้วก็พันนิ้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปปีนแหละ โอเคเวลาวอร์มนิ้วของอาร์ตใช่ป่ะก็คือเริ่มมาถึงก็ยืดนิ้วก่อน ก็ยืดแบบนี้ยืดแบบแบบกดเบาๆแล้วไม่ต้องแบบยืดให้มันมาอาร์ตก็เป็นคนไม่ได้แบบตัวอ่อนขนาดนั้นอ้าวไม่กี่ลงมาตามลงมาเลย ไม่กี่ตามลงมาน่าจะร้อน ก็ยืดนิ้วใช่ไหมยืดแบบนี้ ร้อนใช่ไหมคะ <laughs> ลูกร้อนเดี๋ยวค่อยไปเดินนะโอเคไหมเดี๋ยวพ่อค่อยพาไปเดินซารีโอเคไหมตอนเย็นอ่ะ คือนิ้วมันเป็นอะไรที่มันโอกาสบาดเจ็บมันมันเยอะถ้าเกิดเราวอร์มไม่พอมันก็เป็น มันมีเส้นเอ็นด้วยเป็นทีหาย นานมากกว่าจะหายเคยเป็นแล้วครั้งหนึ่งงอกำมือไม่ได้นิ้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> สิ่งที่ทำพออาร์ตยืดเสร็จจะสิ่งที่ทำก็คืออาร์ตก็ทำแบบนี้จริงๆอาร์ตทำคลิปเหมือนที่อะไรนะ รูทีนนิ้วที่อาร์ตทำทุกเช้านะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดลง คือจริงๆอ่ะถ้าอาร์ตทำเร็วๆมันจะไม่เห็นชัดใช่จริงๆมันคือการ แตะแล้วก็ ขึ้นเห็นปะอย่างเงี้ย แต่ว่าคนทำบ่อยๆมันก็จะเริ่มชินเออ โอเคครบละ ต่อมาใช่ป่ะ ก็คือถุงจริงๆถุงเนี้ยมันเป็นถุงที่เมคอัพมั้ง แต่มันเป็นเกมที่อาร์ตเล่นนะก็เลยซื้อมาแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็จะมีทุกอย่างดูมีกระดาษสมันด้วยแต่ว่าจริงๆมันจะมี เนี่ย เอ่ออะไรนะพลาสเตอร์มีพลาสเตอร์อย่างนี้ด้วย แล้วก็มีไอ้เวลาเราเป็นแผลใช่ป่ะ อันเนี้ยก็จะช่วยไอ้ที่มันหยุดแผลของญี่ปุ่น ไอ้ซื้อมา มีกรรไกร ไว้เกี่ยวกับไอ้เวลาเราตัดเทปใช่ป่ะแล้วก็มีไอ้ที่เขาเรียกนะ เออกระดาษทรายป่ะไม่รู้อะที่มันแบบเวลาแบบหนังมันเนื้อมันไอ้เนี่ยเพื่อให้มันไม่เปิด คือถ้าเกิดคนไม่รู้นะไอ้พวกนี้ที่เขามีไว้ทำไมบางทีอ่ะพอเราปีน ผาเยอะแล้วมันเป็นก้อนขึ้นมาใช่ป่ะ ถ้าเกิดเป็นก้อนอ่ะมันควรจะใช้พวกนี้ถูให้มันเขาเรียกบางลงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นก้อนใช่แล้วเราเคยเป็นแล้วพอจับแล้วพลาดอ่ะไม่พลาดหรอกบางทีจับแล้วมันหลุด หนังอ่ะมันหลุดไปทั้งก้อนเลยพอพอไปทั้งก้อนเสร็จมันก็กลายเป็นเหมือนเนื้อเปิดก็เป็นแดงๆปีนไม่ได้ก็สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ถูให้มันบางลง แล้วก็มี มีกรรไกรเอ่อมีกรรไกรตัดเล็บนี่ กรรไกรตัดเล็บด้วยอุ้ยอันนี้อะไรอ๋ออันนี้ นี่กรรไกรตัดเล็บ อืม แล้วเอ่อในนี้มันก็จะมีที่อาร์ตมีอีกนะก็คือมี วิดีโอน่าจะยาวมากกว่านี้นี่อะไรวะเนี่ย เหมือนมันเคยเป็นถุงยาแต่ตอนนี้เป็นคงเป็นถุงขยะมั้ง อ่ะมีอันนี้เอ่อที่พันข้อมือ อันนี้ซื้อมาจาก ขนุนซื้อมาซื้อมาจากของขนุนเนี่ย ก็จะให้มาหลายอันนะว่าอันนี้ดีสุดแล้วมีสองสีด้วยอืมแต่ว่าตอนคืออาร์ตเป็นคนไม่เจ็บข้อมือไงเพราะว่า คือใครยังไม่ได้ไปดูนะก็ลองไปดูอาร์ตอาจจะมี คืออาร์ตจะมี routine ตอนเช้าเรื่องนิ้วกับเรื่องข้อมือ ของอาร์ตเพราะอาร์ตเคยเจ็บข้อมือหนักมาก จากการ ปีนนี่แหละ ตอนนี้ไม่เป็นละ แต่ก็เนี่ยมีพวกยาด้วย พวกเซเลเบรกอะไรพวกนี้เคยมีอยู่แต่ว่าตอนหลังไม่ได้กินมีไอ้ ที่อุ้ย มีที่ดับกลิ่นรองเท้า แล้วก็มีเทปทั้งหลาย เห็นไหมเทป ก็ประมาณนี้อันนี้คือถุงที่เขาเรียกว่านะเป็น เป็น kit สำหรับปีนผาของอาร์ต โอเคเรามาดูวิธีการพันนิ้วกันคือเดี๋ยวนี้สมัยก่อนถ้าเกิดใครดูช่องอาร์ตมาตอนแรกอาร์ตจะพันนิ้วเยอะมากเลยตอนนี้นิ้วมันกลับมา healthy แล้วมันเหลือแค่นิ้วเนี้ยที่อาร์ต คือนิ้วเนี้ยคือนิ้วที่อาร์ตเคยเจ็บหนักที่สุดนิ้วกลางด้านมือขวานะ อาร์ตก็เลยจะพันยังพันไว้อยู่เพราะว่าเวลาเราปีนบนบอร์ดมันก็จะใช้นิ้วเยอะนะอาร์ตก็จะ support ด้วย เฉพาะข้างนี้นะส่วนนิ้วฝั่งนี้ไม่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 ละโอเคละ ตัวใหญ่พันก็คือ อาจจะเริ่มจากข้อบนใช่ไหมเพราะอาร์ตเจ็บ ตรงนี้เป็นหลักใช่ไหม มันก็จะพันแต่ว่าเวลาพันอ่ะจริงที่พันไม่ให้หลุดอ่ะ มันต้องพันเป็น cross ก็คือเหมือนปุ๊บแล้วก็พันเห็นไหมพันเป็นกากบาทแต่ไม่ต้องให้พันคือบางคนอ่ะพันแน่นมากอ่ะเคยพันแน่นมากด้วยสุดท้ายต้องถอด ไม่ต้องแน่นมากนะเอาแบบพอดีพอดีเนี่ยมันเป็น cross แบบเนี้ยเห็นไหมมันจะไม่หลุดแบบเนี้ยคือถ้าเราพันเป็นตรงๆอ่ะมันจะหลุดแป๊บเดียวมันก็หลุดแล้ว เนี่ย แล้วอาก็จะข้ามมาหลังใต้ข้อนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าเวลาเราพันพันใต้ข้อเราควรจะงอยังไม่ควรจะทำแค่นิ้วตรงอย่างนี้นะควรจะแบบงอนิ้วหนึ่งนิดหนึ่งเพื่อให้มันมีรูมในการงอของมัน แล้วก็เหมือนกันพันเป็น cross เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็จะม้วนกลับมาทางเดิม cross ประมาณนี้ ไม่หลุดชัวร์อันนี้ปีนหนักแค่ไหนก็ไม่หลุด ก็ประมาณนี้เนี่ยพันแค่นี้แหละคือพันแค่ support มันเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วงอได้ไม่เต็มที่เห็นปะแต่ว่าก็แบบไม่เป็นไรเพราะว่า พอปีนไปเรื่อยๆมันก็จะหมายถึงว่ามันก็จะค่อยๆคลายออกมาเองอะ ก็ประมาณนี้พันนิ้ว มิกิ ดูอะไรอ่ะ หนูดูอะไรอยู่คะ ไม่หันมาหาพ่อหน่อยเหรอ หันมาหาพ่อไหม จะหลับแล้วเหรอ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะ อันนี้คือบ้านมันจะมีที่ hangboard เห็นปะ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นที่ warm อย่างหนึ่งที่อาจจะใช้ก่อนที่อาจจะปีน แล้วก็จะมีพวกที่ดึงข้ออะไรพวกนี้เนี่ยนะ มันคือ power rack นี้สนิมขึ้นเพราะว่าฝนมันสาดแต่ไม่เป็นไรมันใช้ได้เหมือนกัน แต่ด้านหลังก็จะเป็น mini moon board นี่ เอาจริงๆนะ mini moon board สมาร์ทตัวเองนะลงทุนมาคุ้มสุดแล้ว เพราะว่า อย่างวันที่เราเครียดแบบนี้เราก็ยังได้ปีนอยู่แต่ปีนที่บ้าน สิ่งที่ทำต่อไประหว่าง warm ก็คือการที่อาร์ตจะ hang เดี๋ยวนะหาที่วางก่อน โอเคมุมนี้ได้ป่ะ เอ่อที่อาร์ตจะ hang คืออาร์ต hang แบบไม่ได้แบบ hang จริงๆอ่ะจะบอกไม่ใช่ hang จริงก็ไม่ใช่อาร์ตจะ hang แบบอาร์ตเอาขาวางไว้ที่พื้นอ่ะเพราะว่ามันคือเราแค่ วอร์มอัพเฉยๆไง อันเนี้ย คือแค่ activate นิ้วเฉยๆอาทำเร็วด้วย warm แป๊บเดียว อาจจะมีทั้งหมดที่ hang อ่ะมีทั้งหมดสี่ท่าเราเริ่มจากรูใช่ใหญ่สุดอ่ะ นี่ของโวล่านะแล้วก็ค่อยๆไล่มา มันฝนดูจะตกอีกแล้วเนี่ย มันจะตกทุกวันเลยเหรอใช่ไหมมิกิ เห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรคะ เราก็จะมี hang แบบใช้สามนิ้วนี่ด้วย ไว้เผื่อ drag อาร์ตเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรนะ full crimp แต่ว่าฝึกอยู่นะแต่ว่าแม้ไม่ใช่ชอบใช้ อาร์ตก็พยายามฝึกแบบ ถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆค่อยใช้แต่ว่าปกติไม่ใช้ แล้วเดี๋ยวจริงๆมี warm อีกเซตนึงเวลาปีน moon board เฉพาะอันนี้เวลาเฉพาะปีน moon board เลยนะเดี๋ยวให้ดู อีกอันหนึ่งก็คือ อาจจะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าๆอาจจะเห็นว่าบางทีเวลาอาร์ต warm หลังจากที่ก่อนอาร์ตปีนอาจจะ เหมือน warm นิ้วโดยการที่จับโฮ แล้วก็เหมือนเอาตัวขึ้นไป กับไอ้ระนาบกับ wall อะเพื่อแบบ activate ร่างกายแล้วก็ activate นิ้วใช่ป่ะ ซึ่ง วันนี้ก็จะทำแต่ตอนนี้อาขอเปิดพัดลมก่อนร้อนนะ อาก็เริ่มจากโฮที่มันง่ายที่สุดก่อนก็คือ ให้สุดของ moon board มันก็คือสี่ สี่สิบองศาใช่ป่ะ แต่มันก็คือมีจักตัวเนี้ยแล้วก็มี pinch แล้วก็ยกขาไม่สูงมาก แล้วก็ hang ไว้แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเอ้ย โอ้ย แล้วก็พักแป๊บนึงแล้วก็ทำต่อคือ อาจจะทำทั้งหมด สิบเซต เซตแรกๆมันก็จะเป็นโฮง่ายๆแบบตัวนี้ใช่ไหมแต่พอเซตไปเรื่อยๆมันก็จะโฮมันก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ โอเคเซตที่สอง ก็มานี้จริงๆมองแค่นี้เสร็จแล้วก็เริ่มปีนได้แหละ เอ้า เดี๋ยวลองแล้วกัน เท้าหลุด โอ้ไม่มีแรงไม่มีแรง ปั๊มแล้วเนี่ย ในวันที่เรา plan ว่าเราจะปีนเบาใช่ไหม แต่ไม่เห็นเบาเลยเอ้ย โอ้จบไม่ได้หรอก จบไม่ได้แน่นอน แรงไม่มี จำไม่ได้ว่าจบไงด้วย แต่ ไม่น่าจบได้ เดี๋ยว รอดูไอทีตอนอาร์ตยืดแล้วกันนะเพราะว่าอาร์ตน่าจะขอปีนแล้วกัน ขอปีนอะไรง่ายๆของจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็ปีนเสร็จแล้วดูตัวเละไปด้วยช็อก นะ ตอนแรกเนี่ยว่าว่าจะถ่ายยืดคูลดาวน์เลยแต่ว่าเดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืด ไม่ช่วยเลยแต่ว่า มี หนึ่งคนกำลังรอให้พ่อเสร็จใช่ไหมมิกิ หนูจะไปเดินใช่ไหม นี่ถ่ายให้ดูนะ มีหนึ่งคนกำลังรอ รอคอยพ่อให้พ่อพาไปเดินอยู่ มิกิ มิกิขา หันมาหาพ่อหน่อยค่ะมิกิ มิกิ กิกิ ก็เลยเดี๋ยวพามิกิไปเดินก่อนแล้วค่อยกลับมายืดทีเดียวถือว่าเป็นการคูลดาวน์ไปด้วยในตัว ตอนนี้ก็เดินมิกิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปกติถ้าเกิดมิกิถึงบ้านมิกิก็จะเช็ดเท้าเช็ดตัวก่อน นี่คือมิกินั่งรออยู่หน้าประตูก็คือรอรอเช็ดเท้าอยู่ เช็ดแบบโชว์กล้องมิกิ อัพมาเมื่อกี้อัพ เฮ้ย ปกติเมื่อกี้ก็จะพอเข้ามาบ้านจากหลังจากเดินเสร็จก็จะเช็ดเท้าเช็ดตัว มี่ก็จะยืนรออยู่อย่างนี้แหละใช่ไหม อืม อืม นี่ก็จะยืนรอจนกว่า จะเช็ดเสร็จแล้วค่อยเดินไป ไปได้ไป โอเคอาร์ตเดินไม่กี่เสร็จแล้วเดี๋ยวอาร์ตจะยืดให้ดูแล้ว ของเล่นมันเยอะเกินไปอ่ะเมื่อกี้ เฮ้จริงๆอ่ะยืดหลังปีนก็จะคล้ายๆกับยืดก่อนปีนแต่ว่า เพราะว่าเราอ่ะมันจะแตกต่างนิดตรงนิดนึงตรงที่อาจจะเพิ่มยืดหลังไปด้วยเพราะว่าเราปีนอ่ะเราตกเบาะบ่อยนะตกจากที่สูงอ่ะมันจะมีโอกาสทำให้เราปวดหลังได้ แต่เดี๋ยวเรายืดไปพร้อมๆกันก็คือ เราก็ยืดขาเหมือนเดิมเลยท่าเดิมเลย ท่านี้ท่าไอ้ยืด แฮมสตริงเนี่ยพอเราเราปีนเราใช้ขาเยอะใช่ไหม มีช่วงที่อาร์ตเคยแบบเหมือนปีนใช่ไหมมีช่วงหนึ่งคือปีนแล้วก็ยืดตลอดแล้วพอปีนแล้วมีช่วงหนึ่งไม่ได้ยืดขี้เกียจเนี้ย เริ่มบาดเจ็บด้วยนะก็แนะนำว่าใครปีนเสร็จ ก่อนปีนหลังปีนเนี่ย ควรเราควรจะวอร์มอัพแล้วก็คูลดาวน์ซะ อาร์ตก็ไม่ได้เด็กๆแล้วไง ร่วงทีกว่าจะหายก็ไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนคนที่แบบอายุแบบน้อยๆเนี่ย โอเคเราก็จะยืดไหล่เหมือนเดิมเราปีนผาเนี่ยมันก็ใช้ไหล่เยอะนะ ท่าเดิมเลย เราเรายืดข้อมือด้วยนะเพราะเราปีนใช่ไหม เหมือนเดิมเลยท่าเดิมเลยคว่ำมือแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงเล็กน้อย เราก็ หงายมือแล้วก็หันสันมือมา พอเรายืดอันนี้เสร็จใช่ไหมอันนี้แบบที่แอดบอกว่ามันจะมีการยืดหลังเกิดขึ้นมาด้วยก็คือ ยืดหลังก็คือ อาร์ตนอนบนแมทนะเห็นไหมเนี่ย นอนแมทใช่ไหม แล้วอาร์ตนอนไปแล้วจะกอดเข่าทีละข้าง ตั้งชันเข่าซ้ายมาแล้วเอาเข่าขวามาใกล้อก อันนี้ ยืดหลัง แล้วเราก็ทำมันเหมือนไขว่ห้างแบบเนี้ย ที่ก็มันมันเลขสี่อ่ะ แล้วก็จับแล้วก็สำคัญคือเราต้องเฟกเท้าที่ทำเลขสี่นะ ทำท่านี้ แล้วเสร็จแล้วก็ ทำท่านี้เขาเรียกอะไรนะบิดอ่ะ ถ้าเกิดไปเจออาร์ตที่ยิมแล้วแบบมีคำถามเกี่ยวกับพวกเรื่อง detail ในการยืดถามได้นะเดินเข้ามาถามได้นะ เพราะว่าในวิดีโออาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น ทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะเหมือนกันเดะเลย ทำเป็นเลขสี่ใช่ไหมเฟกเท้าแล้วก็ แล้วก็บิด โอ้ดังก๊อก โอ้คอก็ก๊อก เราก็กอดเข่า สองข้างอันนี้ เราก็จะตั้งชันเข่าใช่ไหมเราก็จะ เหมือนอะไรอะไรพลิกเข่าซ้ายพลิกเข่าขวา ประมาณนี้ แล้วก่อนจบเราก็จะยืนอะไรนะเดี๋ยวขยับกล้อง ก่อนจบมันก็จะเป็นท่ายืดหลังเหมือนกันยืดแฮมสตริง ตึงมาก โหรู้สึกสะโพกตึงมาก อันนี้แล้วก็ยืด แล้วก็พับ ก็ประมาณนี้แหละก็จบแล้ววันนี้ก็อาจจะไม่ได้ปีนเยอะแต่ว่าเน้นไปทางที่เอ่อ มีอะไรนะมี ยืดก่อนปีน ยืดหลังปีนมีอาร์ตที่อาร์ตพันนิ้วให้ดูด้วยใช่ไหม ก็วันนี้ก็พอแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูที่อาร์ตไปเยี่ยมเอ่ยที่ร้านชิมนี่ก็ดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะนี่นี่ลิงก์นี้เลยนะ แล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบาย